Ciaz 1.2 GL ปี 2020 ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีสวยเดิม พร้อมกับคันนี้ตรวจ Goo Inspection มาแล้วได้ตั้ง 5 ดาวเต็ม จะได้จริงหรือแค่โม้ เดี๋ยววันนี้พามาดูกันเลยครับสวัสดีครับ อยู่กับเรา Star Car รถมือ2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้อยู่กับผมปืน Star Car จะพามาดูรถเก๋งอีโคคาร์4ประตูกว้างนั่งสบายนะครับ จากแบรนด์ Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2020.21 นะครับ คันนี้มาในราคาเพียง 399,000 บาทนะครับ ถ้ามาจากคลิปนี้แคปไปนะครับ จะได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีประกันภัยรถยนต์ แล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์นะครับ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ จัดการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่ต้องการรถนะครับ ครอบครัวนั่งสบายๆนะครับ ก็มองเป็นเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับ เพราะคันนี้เนี่ยกว้างขวางมากๆ แล้วก็ในส่วนของสภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ Goo Inspection ให้ตั้ง 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ ในส่วนของสภาพด้านหน้าด้านในนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่ภายในกันก่อนเลยครับสำหรับเจ้าภายใน Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ ก็มาสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่สภาพใหม่จริงๆนะครับ ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ สภาพใหม่จริงๆนะครับ ดูได้เลยไล่กันไปนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ด้านหน้าอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่เป็นรถมือสองมีบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามาสภาพค่อนข้างกริบอยู่แล้วนะครับ นี่ดูได้เลยสภาพแผงประตูนะครับ เบาะด้านข้างนะครับ นี่สภาพนี่มาสวยมากนะครับสำหรับเบาะนะครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลย แล้วก็มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 38,629 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับรถปี 2020.21 แล้ว ผมบอกเลยว่าไมล์นี้มาค่อนข้างน้อยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ จากเต็นท์เราไม่มีกอไมล์กลับไมล์นะครับผมแล้วก็นี่ในส่วนของสภาพอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ นี่ของเครื่องเสียงนี่ก็เป็น CD วิทยุ MP3 นะครับ ที่มีในส่วนของช่องเสียบนี่นะครับ USB แล้วก็ AUX ด้วยนะครับผมนี่ก็คือออปชันมาให้ค่อนข้างครบแล้วนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับเป็น CD วิทยุ MP3 นะครับก็ปรับขึ้นจุดขึ้นได้กันปกติเลย แล้วก็มาลงมาในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบ manual นะครับผมนี่ดูได้เลย manual นะครับก็คือปรับมือนั่นเองนะครับ ปรับความเย็นอันนี้ครับเปิดแอร์อะไรต่างๆก็ทำได้อย่างง่ายดายนะครับแป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับนี่ปรับง่ายๆนะครับผมแล้วก็ลงมานะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับผมมีในส่วนของโหมดสปอร์ตด้วยนะครับนี่เป็นแบบแถวตรงนะครับผมนี่ดูได้เลยแล้วเข้าโหมด D ปุ๊บเนี่ยครับเราเปิดกดนะครับจะเป็นโหมดสปอร์ตด้วยก็มีให้เร่งแซงนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ให้เปิดค้างถ้าเปิดค้างไปนานๆเนี่ยก็มีส่งผลกระทบต่อเครื่องแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับช่องเก็บของนะครับนี่นะครับก็ค่อนข้างครบครันแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นรถที่ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับในส่วนของนี่นะครับที่บอกไปนะครับก็คือ Goo Inspection เนี่ยเขาให้มากี่ดาวนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับไม่ได้โม้นะครับว่าได้เนี่ย5ดาวจริงๆนี่นะครับสภาพสวยเลยนี่นะครับผม ดูได้เลยสภาพมาดีมากแล้วก็นี่นะครับถึงแม้จะมี 5 ดาวแต่เขาก็จะมีติบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ให้ดูกันได้เลยนะครับว่ากระจกหน้ามีหินกระเทาะบ้างบางส่วนแผ่นพลาสติกอื่นๆรอยขีดข่วนบางส่วนนะครับแผ่นพลาสติกอื่นๆรอยย่นเล็กน้อยนะครับก็คือมันมีอะไรอ่ะเขาก็คือเช็คได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคือเราตรวจ Goo Inspection มาแล้วนะครับผมมีอะไรเราก็แจ้งกันตามตรงนะครับผมอ่ะแล้วก็มาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของสภาพรอบคันกันหน่อยนะครับ แล้วก็นี่นะครับโฉมหน้าตาของเจ้า Suzuki Ciaz ปี 2020.21 นะครับก็โฉมหน้าจะมาเป็นแบบ minor change แล้วนะครับก็ดูหน้าตาได้เลยนี่นะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีมาให้แล้วนะครับติดมากับตัวรถเลยแล้วก็นี่นะครับดูได้เลยว่ากระจังหน้าดูสวยงามนะครับมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมดูได้เลยนะครับนี่ไฟหน้าไม่มีหลุดแตกร้าวสภาพมาดีมากๆนะครับของเจ้าคันนี้นะครับดูได้เลยว่าสภาพดีจริงๆแล้วก็จะได้ในส่วนของนี้นะครับเป็นเหมือนลิ้นนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับเป็นลิ้นยื่นออกมานะครับคันนี้มีชุดแต่งนะครับ sporty มาให้รอบคันเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของสเกิร์ตหลังด้วยเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับก็แต่ในส่วนของสภาพด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสภาพมาค่อนข้างดีๆสวยๆเลยนะครับนี่ดูได้เลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับนี่นะครับสภาพมาก็คือไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นี่นะครับล้อเป็นล้อกระทะนะครับผมนี่ สภาพก็แค่มีรอยเปื้อนเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถ้าทำความสะอาดไปก็สวยใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็เป็นล้อกระทะขอบ 15 นิ้วนะครับผมแล้วก็มานี่นะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วนะครับนี่มานี่นะครับเปิดให้ดูส่วนด้านในนะครับก็นี่นะครับอย่างที่ผมพาทัวร์ออปชั่นภายในอะไรต่างๆไปแล้วก็นี่พาดูในส่วนของนี่นะครับ นี่ทำไปอาร์คกันหน่อยนี่นะครับ แกะดูได้เลยนะครับก็คือไม่มีในส่วนของร่องรอยการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเราจะดีซื้อคืน 100% นะครับผมแล้วก็มา ในส่วนของซอกในนะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับสลักตัวเลขก็คือยังอยู่กันครบๆนะครับผมรอยน็อตนะครับไม่มีลงแคะแกะเกานะครับผมแล้วก็นี่สติ๊กเกอร์เลขเครื่องนะครับแผ่นเพจเลขเครื่องก็ยังอยู่กันครบๆนะครับเดิมๆไม่มีหายนะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของอย่างที่ผมบอกไปนะครับ Goo Inspection ก็อยู่นู่นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสภาพด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับในส่วนของสภาพด้านหลังนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังเป็นไงบ้างนี่เปิดให้ดูกันเลยก็นี่นะครับสภาพภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับมาสภาพ นี่เลยนะครับเนียนๆไม่มีการขาดหลุดรุ่ยเลยนะครับผมเบาะผ้าเป็นเบาะที่แบบนี่นะครับระบายความร้อนง่ายนะครับผมนี่สภาพคือมาค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับผมดูได้เลยแล้วก็มาเดี๋ยวนั่งให้ดูกันด้วยนะครับว่าสำหรับเจ้า Ciaz แล้วกว้างขวางจริงไหมครับนี่ดูได้เลยนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับนี่ตรงนี้ครับพอดีด้านหน้าขยับเบาะมาแต่ว่าเขาทำเว้าไว้ก็ไม่ได้ติดเลยนะครับนี่ดูได้เลย ค่อนข้างโอเคนะครับนั่งสบายอยู่เลยแล้วก็นี่ในส่วนของ headroom ก็มีเหลือๆเลยนะครับผมนี่ โอเคครับนี่การนั่งนี่คือโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้า Ciaz นะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผมนี่ส่วนของที่พักแขนนะครับผมพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำมาถึง2ช่องเลยนี่นะครับโอ้โหความสะดวกสบายมีให้ครบครันจริงๆนะครับกับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะครับนี่สภาพนะครับก็คือดูได้เลยนะครับว่าคร่าวๆเนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับมาดีเลยถ้าใครไม่เชื่อก็สามารถมาดูคันจริงได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว3แยกวัดบ่อทองนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพด้านท้ายกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่คือสภาพด้านท้ายของเจ้า Ciaz 1.2 GL ปี 2020 นะครับผมนี่มาคือสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมกับนี่นะครับสปอยเลอร์ ducktail ด้วยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับผมนี่โหดูได้เลยนะครับดูสวยขึ้นมาเลยแล้วก็ในส่วนของการเก็บของด้านในจะเป็นไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับนี่เจ้าตัวนี้ครับก็เป็นเปิดไฟฟ้านะครับผมเปิดมาปุ๊บนี่ ดูได้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับรถ4ประตูกว้างและสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับแล้วก็มาเปิดให้ดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกับเจ้าคันนี้นี่ ในส่วนของชุดปะยางประแจแม่แรงก็ยังอยู่กันครบๆนะครับผมก็คือดูกันได้เลยนะครับนี่ของเดิมๆเบ้าเดิมๆนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับอ่างก็เดิมๆนะครับซีลเดิมๆนะครับดูได้เลย ไม่มีชนหนักจมหนักพลิกคว่ำเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็มีอะไรก็เปิดให้ดูกันครบๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีร่องรอยการล้วงแคะแกะเกานะครับไม่มีร่องรอยการขยับเลยนี่นะครับ มาให้สภาพสวยๆเลยนะครับแล้วก็มา เดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างกันหน่อยนี่ครับด้านข้างฝั่งขวา นะครับมาสภาพสวยๆเหมือนกันเลยนะครับนี่สเกิร์ตนะครับผมกันสาดอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่ ก็ในส่วนของนี่นะครับฝั่งนี้ดูกันหน่อย นี่นะครับ นี่ นะครับมาสภาพก็คือดีๆเดิมๆเลยแล้วก็มา นี่นะครับในส่วนของออปชั่นภายในที่พาดูไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับนี่เปิดให้ดูกันหน่อยนะครับผมอีกครั้งนะครับภาพรวมชัดๆนะครับเบาะนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับสภาพมาดีนะครับผมก็อาจจะมียับเล็กน้อยครับตะกี้นี้ผมนั่งไปแต่ก็สภาพมาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับสภาพมาดีจริงๆแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับนี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์เจ้า Ciaz มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วนะครับผมพอพร้อมกับขุมพลัง VVT นะครับวาล์วแปรผันนะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 93 แรงม้าเลยนะครับเป็นรถที่กว้างขวางแล้วก็ให้ในเรื่องของแรงม้ามาขับต่างจังหวัดได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็มาสภาพเป็นไงบ้างนะครับในส่วนของคันหน้านี่นะครับเม็ดอาร์คเห็นกันชัดๆนะครับเรียงตัวกันครบนะครับ นี่ดูได้เลย สภาพมาดีนะครับผมแล้วก็นี่ นะครับซีลเดิมๆเบ้าโช้คเดิมๆนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับมอกก็อยู่นะครับนี่รอยแต้มสีนะครับตรงเอเบรก ABS เนี่ยก็มีมาให้นะครับผมก็คือสภาพมาเดิมๆจริงๆ แล้วก็นี่ในส่วนของซีลตรงนี้นะครับเบ้าโช้คขวานะครับเดิมๆเลย มาสภาพนี้นะครับเรากล้าให้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วก็จะได้ในส่วนของการรับประกันเรื่องเครื่องเกียร์กล่อง ECU ไว้ด้วยนะครับ1ปีหรือ 10,000 โลเพราะว่าการรับประกันอีกกว่า 179 รายการเลยนะครับบอกเลยว่าออกกับเราไว้ใจได้นะครับเรานะครับมีรับประกันครอบคลุมให้หมดแล้วนะครับผมและแถมออกไปตอนนี้เนี่ยมันมีในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายมันจะมีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ฟรีนะครับตรงนี้ก็คือค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมและเจ้าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย ก็สำหรับเจ้าคันนี้เป็น Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2020.21 นะครับ มาในราคา 399,000 บาท มาจากคลิปนี้แคปไปได้ส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็อย่าลืมแคปกันมานะครับ ถ้าหากสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 097-182-8943 นะครับ หรือจะเป็น Line แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ผมทักมาหาแอดมินเราได้เลย เรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็สำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ อยากถามตรงไหนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ รถใหม่ๆที่เราเอามาอัปเดตโปรเช่นเคยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับสตาร์คาร์รถมือ2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ